สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง การทำผลงานวยี่สิบสาม นะครับ ตามประกาศล่าสุดของหนังสือวสี่ห้า ลงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ จะพูดในเรื่องของคำอธิบาย การดำเนินการ การประเมินผลงานครู นะครับ เพื่อเป็นแนวทางและซักซ้อมความเข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับครูบทเรานะครับ คลิปก่อนผมได้พูดถึง นะครับประเด็นในเรื่องของผู้ประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่สามด้านสิบสามตัวชี้วัด คลิปนี้จะพูดถึง ประเด็นที่สาม ในเรื่องการแต่งตั้งผู้ร่วมประเมิน กรณีผู้อำนวยการสถานศึกษาในฐานะผู้ประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ สามด้านสิบสามตัวชี้วัด มีวิทยาฐานะ ต่ำกว่าวิทยาฐานะ ที่ผู้ดำรงตำแหน่งครูยื่นขอ พูดง่ายๆก็คือ ผอ.ของเรา มีวิทยาฐานะต่ำกว่าครูนั่นเองทีนี้มาดูคำอธิบายนะครับในหนังสือวสี่ห้า ว่าเขาอธิบายอย่างไรบ้างในสาระสำคัญ ข้อสาม การแต่งตั้งผู้ร่วมประเมินกรณีผู้อำนวยการสถานศึกษาในฐานะ ผู้ประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่สามด้านสิบสามตัวชี้วัด มีวิทยาฐานะต่ำกว่าวิทยาฐานะที่ผู้ดำรงตำแหน่งครูยื่นขอ อ่ะมาดูคำอธิบาย กรณีผู้ดำรงตำแหน่งครูยื่นขอ ยื่นคำขอนะมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะซึ่งจะต้องมีการสรุปผลการดำเนินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ย้อนหลังห้าปีการศึกษาติดต่อกัน ตามแบบสรุปผลการตรวจสอบและประเมิน ห้าปีการศึกษา คือตามแบบวทสามนั่นเอง หากขณะนั้น ผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีวิทยาฐานะต่ำกว่า วิทยาฐานะที่ผู้ดำรงตำแหน่งครูยื่นขอ ให้ผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา แจ้ง ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเสนอ กจจ กทจ และกอบต.จังหวัดแล้วแต่กรณี พิจารณาแต่งตั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในจังหวัดนั้น ที่มีวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่า วิทยาฐานะที่ผู้ดำรงตำแหน่งครูยื่นขอเป็นผู้ร่วมประเมิน สรุปผลการตรวจสอบ และประเมิน ห้า ปีการศึกษา ตามแบบวทสาม ดังนั้น การเสนอกจจ กทจ กบต จังหวัดแล้วแต่กรณี พิจารณาแต่งตั้งผู้ร่วมประเมิน สรุปผลการตรวจสอบ และประเมิน ห้า ปีการศึกษา แบบวทสามจึงต้องดำเนินการเมื่อ ผู้ดำรงตำแหน่งครูได้รับการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่สายงานการสอนรายปีการศึกษาตามแบบรายงานผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่สายงานการสอน รายปีการศึกษา ตามแบบวทสอง ครบถ้วน ห้า ปีการศึกษา และผู้ดำรงตำแหน่งครูดังกล่าว ได้ยื่นคำขอ มีหรือ เลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครูตามแบบคำขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามตำแหน่งครู แบบวทหนึ่ง แล้วทั้งนี้หากเกิด เหตุการณ์ผู้อำนวยการ หรือผู้ประเมินและผู้ร่วมประเมินมีความเห็นต่าง ในการสรุปผลการตรวจสอบและประเมิน ห้า ปีการศึกษาให้แจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเสนอกจจ กทจ และกบต จังหวัดแล้วแต่กรณีพิจารณาและถือเป็นที่ยุติ นะครับพูดง่ายๆ สาระสำคัญ พารากราฟแรก นะครับ จะพูดถึง สรุปผลการตรวจสอบ และประเมิน ห้า ปีตามแบบวทสามนะครับ ถ้าผอ.ของเราเนี่ย นะครับพูดง่ายๆมีวิทยาฐานะ ต่ำกว่าครู นะครับประเด็นนี้นะครับ ให้ผู้อำนวยการของเราเนี่ยครับ แจ้งไปยังองค์กรปกครองท้องถิ่นเพื่อเสนอ คำว่าเสนอตรงนี้นะครับตามความเห็นผมนะฮะ เป็นนะครับ เราอาจจะเสนอชื่อ ครู นะครับและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดนั้นเนี่ยไปได้เลยก็ได้ เพื่อให้ก นะครับ พิจารณาแต่งตั้ง หรือ เสนอให้กนะครับแต่งตั้งให้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกรณีที่ผอ.เนี่ยนะครับ มีวิทยาต่ำกว่า ครูที่ยื่นขอนะครับ ก็ตั้งก็ต้องตั้งกรรมการร่วม นะครับ อ่าผอคศสามครูคศสี่ นะครับ ก็ต้อง เสนอกนะครับ แล้วแต่กรณีเพื่อ พิจารณาแต่งตั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นนะครับ คำว่าจังหวัดนั้นอาจจะ สังกัดอื่นก็ได้นะครับเพราะไม่ได้ระบุว่าเฉพาะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอวท เพื่อ เป็นผู้ร่วมประเมิน สรุปผลการตรวจสอบและประเมินห้าปีการศึกษาตามแบบวทสาม เพราะแบบวทสามนี่เป็นแบบสรุปสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา นะครับหรือผู้ประเมิน นะครับ ต้องตรวจสอบและสรุป นะครับคำว่าประเมินก็คือเป็นการสรุปคะแนนห้าปีนั่นแหละ จากแบบวทสามไอ้วทสองโทษครับ ที่เราประเมินทุกปีนะครับ แต่ถ้าผอคศสี่ ครูที่ ยื่นขอนั้น มีวิทยาแค่สองคศสองคศสามและคศสี่ไม่ต้องตั้งครับ เพราะวิทยานะไม่ ต่ำกว่าผู้ประเมิน อ่าสี่ก็ไม่ต่ำสอง นะครับคศสองต่ำกว่าคศสามต่ำกว่าคศสี่ก็คือเทียบเท่าก็ถือไม่ต้องตั้งผอสามารถประเมินคนเดียวได้เลย หรือตรวจสอบสรุปได้เลย นะครับตามแบบวทสาม นะครับอันนี้คือสาระสำคัญง่ายๆ นะครับในประเด็นที่สาม การตั้งอาจจะเป็นครูคศสี่มาร่วมประเมินก็ได้ หรืออาจจะตั้งรอง หรือผอ นะครับ ก็ได้ นะครับกรณีที่ตั้งร่วมนะครับตรงนี้ที่ที่เสนอนะครับนี่เพื่อเสนอนี่ครับ เพื่อเสนอกนะครับเพราะพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดนั้นเห็นไหมครับ ที่มีวิชาไม่ต่ำกว่า ผู้ที่ดำรงตำแหน่งครูที่ยื่นขอ นะครับ แต่ถ้าผอ นะครับวิทยาสูงกว่าอยู่แล้วนะครับตามตัวนี้ ก็ไม่ต้องตั้ง ก็สามารถ สรุปผลการตรวจสอบและประเมินห้าปีการศึกษาตามแบบวทสามได้เลย นะครับทีนี้ นะครับพารากราฟที่สอง ตรงนี้ จะพูดถึงว่า กรณี นะครับ ที่ จะตั้ง นะครับผู้ร่วมประเมินเนี่ย ครูต้อง นะครับยื่นคำขอก่อนตามแบบวทหนึ่ง นะครับ ต้องยื่นคำขอ นะครับ ตามแบบวทหนึ่งก่อนและ ประเมินครบห้าปี พูดภาษาบ้านเรานะครับประเมินครบห้าปี เพราะว่าแบบวทสามคือเป็นการสรุปคะแนนห้าปีนั่นเอง นะครับ นะครับ มันจะไปเรียงลักษณะนี้ถ้าเราเข้าใจง่ายวทสอง จะทำทุกปีจนครบห้าปี เมื่อครบเสร็จ ก็ต้องทำคำขอคือวท หนึ่ง เมื่อทำคำขอหนึ่งก็คือ นะครับนำเสนอผอ.เพื่อสรุปและตรวจสอบตามแบบวทสาม นะครับขั้นตอนมันจะเป็นลักษณะนี้ พารากราฟนี้ก็เลยพูดว่า ครู ต้อง ยื่นคำขอ ตามแบบคำขอมี ก็คือวทหนึ่งนั่นเอง อ่า นะครับ แล้วก็มีการ ประเมินครบห้าปีก็คือวทสอง นั่นเอง อ่าปกติก็คือ จะยื่นคำขอได้คือต้องประเมินครบห้าปีอยู่แล้ว นะครับ เมื่อครบตรงนี้นะครับ ครูถึงนะครับเสนอ นะครับผอ.เพื่อประเมินสรุป การตรวจสอบและประเมินห้าปีการศึกษา ตามแบบวทสามนั่นเองเพราะแบบวทสามคือเป็นแบบสำหรับผู้บริหารศึกษา เท่านั้น นะครับ อันนี้คือคำอธิบายเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้ร่วมประเมินในพารากราฟที่หนึ่งและพารากราฟที่สอง อ่ะมาดูตัวอย่างนะครับแบบสรุป การตรวจสอบและประเมินตำแหน่งครูห้าปี ตรงหัวมันจะเขียนไหมครับว่า วทสามสำหรับผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือผู้ประเมิน ที่ได้รับการแต่งตั้ง หรือประกาศแต่งตั้งจากกแต่ละชุด ก็จะมีรายละเอียดตามนี้ครับ ข้อมูลผู้ขอ ผลการตรวจสอบคุณสมบัติ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะฮะ ก็จะมีความเห็นของคณะกรรมการตรวจสอบและเก็บการกลั่นกรองข้อมูล ช่องสุดท้าย ช่องนี้ ของข้อสองก็จะเป็นความเห็นของผู้อำนวยการสถานศึกษา ความเห็นของผู้ร่วมประเมิน กรณีที่ผอ.มีวิทยาสูงกว่าแล้วผอ.ก็สามารถดำเนินการตรวจสอบ และประเมินคนเดียวได้เลย ในช่องนี้ นะครับ แต่ถ้าผอ.มีวิทยาฐานะต่ำกว่า ก็ต้อง แต่งตั้งผู้ร่วมประเมิน นะครับตามประเด็นข้อที่สามที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้ นะครับ ก็จะมีการสรุปคะแนน ตรงนี้ก็มาจาก วทสองรายปีการศึกษาแต่ละปี ที่ผอ.ให้คะแนน ผอ.ให้ตามระดับวิทยานะตามเกณฑ์ตัดสิน ถ้าประเมินคอสามตรงนี้ก็จะเป็นสามหมดแล้วครับ เพราะต้องผ่านเกณฑ์ ตามนี้ นะครับสาม สาม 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 สามนะครับ นะครับ ครบสิบสามตัวชี้วัด แล้วก็สรุปคะแนนนะครับ ผ่านผ่าน ปกติแล้วนะครับการประเมินข้อที่ห้า สามารถ ไม่ผ่านสองปีการศึกษาได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ครูเราก็น่าจะผ่านหมดเพราะทำตัวทำตนปฏิบัติงานผอ.ก็เห็นอยู่แล้วนะครับการทำงานในโรงเรียน ก็ต้องผ่านทุกปีการศึกษาอยู่แล้วนะครับ ช่องนี้ก็คือ กรณีผอ.วิทยาฐานะสูงกว่าก็เซ็นคนเดียว แต่ถ้าผอ.วิทยาต่ำกว่าก็ตั้งผู้ประเมินอาจจะเป็นครูก็ได้ เป็นบุคลากรทางการศึกษาก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราเสนอให้กพิจารณาแต่งตั้ง นะครับ ตรงนี้ ก็คือ นะครับ การประเมิน การสรุปผลการตรวจสอบและประเมินตำแหน่งครูห้าปีการศึกษาย้อนหลัง กรณีที่ผอ.มีวิทยาฐานะต่ำกว่า ครูนั่นเองนะครับ หากคลิปนี้ มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม ช่องครูนอกระบบกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารการทำผลงานทางวิชาการบยี่สิบสามต่อไปครับ